สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประโยชน์ดีมีทุกวัน ช่องที่เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้สิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์ทุกวันจริงๆค่ะ และวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องเบาๆ แต่ลึกซึ้ง กับการวิเคราะห์นิสัยของคนที่เกิดวันศุกร์ ใครที่เกิดวันนี้หรือมีคนใกล้ตัวเกิดวันศุกร์ต้องฟังให้จบนะคะ เพราะคุณจะได้เห็นมุมมองที่ใช่ หรือไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ วิเคราะห์นิสัยคนเกิดวันศุกร์ 1. เสน่ห์แรงเป็นธรรมชาติ คนเกิดวันศุกร์ขึ้นชื่อเรื่องเสน่ห์ล้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา น้ำเสียง หรือบุคลิก มักมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ เขาไม่จำเป็นต้องพยายาม แค่ยิ้มเฉยๆ ก็ทำให้คนรู้สึกดีได้แล้ว เรียกว่าเป็นคนที่น่ารักแบบไม่ตั้งใจก็ยังได้ค่ะ 2. จิตใจอ่อนโยน มีศิลปะในหัวใจ คนวันนี้มักชอบความสวยงาม ชอบดนตรี งานศิลป์ การแต่งบ้าน แต่งตัว หรือแม้แต่คำพูดคำจา จะมีความอ่อนโยน กลมกล่อม ไม่แข็งกระด้าง เป็นคนที่เข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ดี และรู้วิธีพูดให้ใครสบายใจ 3. รักในความรัก แต่ขี้น้อยใจ คนเกิดวันศุกร์ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากค่ะ เป็นคนที่เชื่อในความรัก รักแล้วทุ่มเทเต็มที่ แต่อีกด้านก็ขี้น้อยใจ ละเอียดอ่อน รู้สึกได้ลึกมาก บางทีก็คิดมากโดยไม่พูด ถ้ามีคนรักเป็นคนวันศุกร์ อย่าลืมหยอดคำหวานกับเขาบ่อยๆนะคะ 4. มีจินตนาการและความฝัน มักมีไอเดียดีๆ ซ่อนอยู่ในใจ ชอบคิด ชอบฝัน และบางคนก็ถ่ายทอดออกมาเป็นงานสวยๆ ได้ เหมาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือสื่อสารกับผู้คน เช่น งานดีไซน์ งานศิลป์ งานโซเชียล งานสื่อ 5. จุดแข็งของคนวันศุกร์ อ่อนโยนและน่ารัก มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม ชอบช่วยเหลือและให้กำลังใจคนอื่น เข้ากับคนได้ง่าย โรแมนติก มีศิลปะในหัวใจ 6. จุดที่ต้องระวังหรือควรพัฒนา ขี้น้อยใจเกินไป จนบางครั้งดูอ่อนไหว ตัดสินใจช้า เพราะลังเลและกลัวผิดพลาด อาจมองโลกในแง่สวยเกินไป จนโดนหลอกง่าย ใช้จ่ายเก่ง เพราะชอบของสวยของงาม คนเกิดวันศุกร์คือคนที่มีหัวใจละมุน เป็นเพื่อนที่ฟังเก่ง เป็นแฟนที่ใส่ใจ และเป็นคนที่ทำให้โลกดูสวยขึ้น เพียงแค่เขาอยู่ใกล้ๆ ถ้าคุณคือคนวันศุกร์อย่าลืมภูมิใจในความเป็นตัวเองนะคะ และถ้าคุณมีคนวันศุกร์อยู่รอบตัว บอกรักเขาบ้าง แสดงความใส่ใจนิดๆหน่อยๆ เขาจะปลื้มใจมากเลยล่ะ ฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ตรงกันไหม หรือคิดถึงใครบางคนขึ้นมาระหว่างที่ฟัง ถ้าใช่ แชร์คลิปนี้ให้เขาดูเลยนะคะ เพื่อจะได้หัวเราะด้วยกัน แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน เพราะเราจะกลับมาพร้อมเรื่องดีๆ อีกเพียบ ทั้งสาระและรอยยิ้มค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ